มีพ่อหรือเฮีย
แล้วแต่
แม่
เอาสามคนโปรยใช่ไหมครับ
ห้าม แขวน นอน
ห้ามแขวนนอน
ให้ หา ถาด รอง เมื่อ จะ นอน ให้ ถอด จากคอ บูชา ด้วย ดอกไม้ หอม สีขาว แล น้ำ หวาน สีขาว แล เถาเก๋า
เกาเตี๋ยว
เตา
เกาเต๋า
เต้าเตา
เต๋า
เต้าห้วย
เป่าทึง
เต่าทึง
เตาทึงเตาทึง
เต่าทึ่ง เต่าทึ่ง
กำ และ เรียง กำและเรียก
เรียกชื่อ
ชื่อ
กำ
สามหน
ชื่อ
สามหนแปะอีเซียงทง
สามหน
แปะอีเซียงทงแปะอีเซียงทง
กำเละนี่
กำ ด้วย มือขวา
ขวา
จะ ไป ช่วย
ช่วย
เหลือ
นะ
ถวาย ธูป 5 ดอก จบ
อากงครับถ้าอย่างนี้เนี่ยองค์แปะอีเซียงทงเนี่ยเราต้องตั้งบนหิ้งหรือตั้งยังไงที่ถ้า
อ่านอยู่
แล้วเวลา
ห้ามแขวนนอนให้หาถาดรองเมื่อจะนอน
ถอดออกก็หาพานใส่
ให้ถอดจากคอ บูชาด้วยดอกไม้หอมสีขาว แลน้ำหวานสีขาว แลเต้าทึง กำแล้วเรียกชื่อสามหน กำด้วยมือขวาจะไปช่วยเหลือถวายธูปห้าดอก
อากงครับเวลาบูชาเนี่ยเราต้องเอาองค์ท่านเนี่ยอยู่บนหิ้ง หรือว่ายังไงครับอยู่บนพาน ใส่บนพานแล้วของนี่ก็ตั้งข้างๆแล้วก็บูชาแล้วเวลาจะเรียกท่านก็เอามือขวากำองค์เนี้ย กำนี้
เรียกสาม
แล้วเรียกซ้ำ
เรียกสามแล้วต้องกำหันหน้าเข้าหาเราไหมครับหรือกำยังไงก็ได้
หน
กลับยังไงก็ได้
แล้วก็เรียกแปะอีเซียงทงแปะอีเซียงทงแปะอีเซียงทงให้ท่านมาช่วย ขอได้ทุกเรื่อง
ที่เป็นไปได้
ที่เป็นไปได้ค้าขาย
ค้าขาย งาน
งานค้าขายงาน
งาม ค้าขายงาม
ค้าขายงานอ๋อค้าขายเซ็งลี่ห่อครับอากง
ถ้าใครงานโอเคครับ
เซ็งลี่ห่อ
ดี
ดี
ดีครับผม อากงมีอะไรแนะนำอันนี้จบแล้วเดี๋ยวจะได้ถามเรื่องอื่น อากงครับ